เดี๋ยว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  เอ้ย โอเค อะไรวะ เอ้ย เอ้ย ติดยาติดยา ทั้งยาทั้งหิน สวัสดีครับมาพบกับทีมงานเด็กสร้างทาง วันนี้มาดูงานไทยโค้ดครับอีกหนึ่งวันครับ ก็กำลังกวาดทำความสะอาดถนนอยู่ครับ อยู่ที่สตูลเหมือนเดิมครับ วันที่สองครับ นะครับ กำลังลาก ทำความสะอาดก่อนครับก่อนที่จะลาดยางเหมือนเดิมครับ ไปกวาดเลยกวาดเลย อ๋อกวาดกลับมาแล้วครับโอ้รดน้ำสเปรย์น้ำหน้าก่อนครับ ฝุ่นเยอะ ต้องสเปรย์น้ำดับฝุ่นก่อนครับ กวาดตามหลังเลย เลยไปเลยใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนลาดยางมาต่อยครับ ก็รถยางเตรียมตั้งลำนะครับสองคันครับรถยางครับ ฝั่งนี้ก็กระบะสามแยกไม่เสร็จทีครับ เตรียมเช็คสตาร์ทเครื่อง โอ้ระบบจีได เตรียมพร้อมครับถนน น่าจะกว้างเก้าเมตรครับ เลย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  เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ใส่หัวก่อนครับ นี่ครับ หัวบาครับใส่มนเขาล็อกก่อนครับ เปิดสามเมตรเลย ฝั่งนี้ก็อู้ลากสามแยกอยู่ หมุนหัวให้หมด หนึ่งเมตรมองสองเมตร เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ไป เดี๋ยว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  เอ้ย โอเค อะไรวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วแล้วรออีกคันหนึ่งครับ ไปแล้วครับไปอีกหนึ่งคันแล้วครับ คันนี้เปิดประมาณเมตรหนึ่งครับ เอ้ย เอ้ย โอเคโอเคไปแล้วครับ สิ่งหนึ่งก็รอให้ยางแห้งเหมือนเดิมครับ แล้วก็ถอยสายปิดครับ ให้รถวิ่งได้ครับ แล้วไปแล้ว ยางเริ่มแห้งครับตอนนี้ครับ รถสิบล้อก็ตั้งลำที่จะถอยสายแล้วครับ ดำดำดำ เตรียมการโรยทรายครับ ไปเลยถอยเลย ยาวเลยยาวเลย เลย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  ติดยาติดยา ทั้งยาทั้งหิน ทั้งหินทั้งยาเลย ต้องแค่เอาหินเอายาเอาก่อนครับ ติดครับโรยสายไม่ออกครับ เอาทรายอย่างนี้มาถอยก็เปล่าแล้ว <laughs> ติดติดติดก้อนหินทั้งที่ดินทั้งหิน แซะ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  เดินเกียร์ ใส่เกียร์ไปหน้า อ่า ทั้งหินทั้งดินโอ้ทรายเฉยมาก มาแล้วทำมาแล้วเลยเลยเลย มือไหมครับหัดขับครับหัดถอยซ้ายครับ ก็ นับไปนับไป ดำดำ ลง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  เกียร์เกียร์ อย่าไปอย่าไป อ้าวไปแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยครับโรยทรายครับ